ยินดีต้อนรับสู่ Crown Gear ช่องที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกแห่งการบินทางทหาร เทคโนโลยีขั้นสูง และระบบป้องกันประเทศยุคใหม่อย่างครบถ้วน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นที่สุดในหมวดหมู่เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ราคาประหยัด นั่นคือเฉิงตู FC-1 Xiaolong รุ่นปี 2025 หรือที่รู้จักกันในชื่อ JF-17 Thunder ซึ่งพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างจีนและปากีสถาน เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่และการรบในระบบดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ เฉิงตู FC-1 เสี่ยวหลงรุ่นปี 2025 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่า ความยืดหยุ่นและสมรรถนะที่ดีโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศโดยไม่ต้องลงทุนในงบประมาณมหาศาล รุ่นล่าสุดนี้ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเรดาร์และโครงสร้างที่ทันสมัยมากขึ้น ช่วยลดการสะท้อนจากเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพการบินได้อย่างเห็นได้ชัด FC-1 รุ่นปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคลีมูฟ RD-93 จากรัสเซีย ซึ่งให้แรงขับประมาณ 19,000 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมค 1.6 และมีรัศมีปฏิบัติการรบประมาณ 1,200 กิโลเมตร แม้จะไม่ได้เร็วเท่ารุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ในแง่ของขนาดและราคาก็นับว่าให้สมรรถนะที่คุ้มค่าและตอบสนองภารกิจได้อย่างหลากหลาย ตัวเครื่องมีดีไซน์ที่สะอาดตาปีกกลางตัวถังเพรียวบางและมีครีบหางเดี่ยวรุ่นล่าสุดใช้วัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนัก และลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งส่งผลให้ควบคุมเครื่องได้ดีขึ้นทั้งในระดับต่ำและระดับสูง และสามารถบินได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม ในด้านอิเล็กทรอนิกส์ FC-1 รุ่นนี้พัฒนาไปอีกขั้นด้วยห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอมัลติฟังก์ชันแบบกระจกใส Glass Cockpit พร้อมจอ HUD และระบบควบคุมแบบ HOTAS ซึ่งผสานการทำงานของนักบินกับระบบของเครื่องอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นที่สำคัญคือการติดตั้งเรดาร์ AESA ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมาย ต้านทานการรบกวน และสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในอากาศและภาคพื้นดินในเวลาเดียวกัน อาวุธของ FC-1 เสี่ยวลองรองรับภารกิจได้หลากหลายตั้งแต่อาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ไปจนถึงขีปนาวุธโจมตีทางเรือโดยสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 3,500 กิโลกรัมบนจุดติดอาวุธ 7 จุด และเมื่อรวมกับขีปนาวุธ PL-10 และ PL-12 แล้วทำให้เครื่องรุ่นนี้มีความสามารถด้านการรบทางอากาศที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ด้านการป้องกันตัวเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงการยิง chaff และ flare เพื่อเบี่ยงเบนขีปนาวุธ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งท่ออดรบกวนเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ จึงสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีการต่อต้านระดับปานกลางได้อย่างมั่นใจ FC-1 เสี่ยวหลงเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อตลาดส่งออก โดยมีหลายประเทศที่สนใจเลือกใช้ โดยเฉพาะปากีสถานซึ่งเป็นผู้ใช้งานหลักและได้ผลิตรุ่น JF-17 ภายในประเทศเองรุ่นใหม่อย่าง Block III ก็ใช้เทคโนโลยีร่วมกับ FC-1 รุ่น 2025 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ต่อเนื่องจากประสบการณ์จริงในสนามรบและการพัฒนาเชิงวิศวกรรมในระดับประเทศ ในส่วนของห้องนักบินนักบินจะพบกับความสะดวกสบายมากขึ้น layout ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย รองรับการใช้งานกลางคืน และมีระบบจัดการการบินที่ทันสมัย ทำให้สามารถทำภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง ลดระยะเวลาการบำรุงรักษาและเพิ่มอัตราความพร้อมในการออกบินได้สูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยรวมแล้วเฉิงตู เอฟซี-1 เสี่ยวหลงรุ่นปี 2025 อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่ถือเป็นทางเลือกเชิงกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมแสนยานุภาพทางอากาศในราคาที่คุ้มค่า มันมีความสามารถทั้งในภารกิจต่อสู้อากาศและโจมตีภาคพื้นดิน มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ดูแลรักษาง่ายและพัฒนาได้ต่อเนื่องในอนาคต ขอขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของเฉิงตู เอฟซี-1 เสี่ยวหลงรุ่นปี 2025 หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตาม Crown Gear เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับสุดยอดพลังทางอากาศ และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก